พระธรรมเอสเธอร์บทที่หก คืนนั้นกษัตริย์บรรทมไม่หลับ จึงรับสั่งให้นำบันทึกพงศาวดารในรัชกาลของพระองค์มาอ่านถวาย มีตอนหนึ่งบันทึกว่ามรเดคัยได้เปิดโปงแผนการของบิกธานาและเทเรช ข้าราชสำนักทั้งสองซึ่งเป็นยามเฝ้าประตู ที่คบคิดกันจะลอบปลงพระชนกษัตริย์เซอร์ซิส กษัตริย์ตรัสถามว่า เราได้ปูนบำเหน็จอะไรแก่มรเดคัยบ้าง สำหรับความดีความชอบนั้น มหาดเล็กกราบทูลว่า ยังไม่มีเลยพระเจ้าข้า กษัตริย์ตรัสถามว่า มีใครอยู่ในราชสำนักบ้าง ขณะนั้นฮามานเพิ่งจะเข้ามาที่ลานชั้นนอกของพระราชวัง หมายจะมากราบทูลกษัตริย์ขอให้แขวนคอมรเดคัยบนตะแลงแก่งที่ตนได้สร้างขึ้น มหาดเล็กจึงทูลว่า ฮามานยืนอยู่ข้างนอกพระเจ้าข้า กษัตริย์ตรัสบัญชาว่าเรียกเขาเข้ามา เมื่อฮามานมาเข้าเฝ้า กษัตริย์ตรัสถามเขาว่า เราควรทำอะไรบ้าง สำหรับคนที่เราอยากยกย่องเชิดชู ฮามานรำพึงว่า นอกจากเราแล้วจะมีใครอีกเล่าที่กษัตริย์อยากจะยกย่องเชิดชู ฉะนั้นฮามานจึงกราบทูลว่า สำหรับผู้ที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่อง ขอให้นำฉลองพระองค์ที่กษัตริย์เคยทรง และนำม้าทรงซึ่งมีเครื่องประดับประจำพระองค์บนหัวนั้นออกมา แล้วรับสั่งให้เจ้านายสูงสุดท่านหนึ่ง จัดการแต่งตัวให้บุคคลที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องนั้น และให้เจ้านายผู้นั้นเดินนำหน้าม้าทรงที่เขาขี่ไปตามถนนหนทางในเมือง พลางประกาศว่า ผู้ที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องเชิดชู สมควรได้รับสิ่งนี้ กษัตริย์บัญชาฮามานว่า จงไปทันที นำเสื้อคลุมกับม้าทรงของเราไปทำอย่างที่เจ้าเสนอให้แก่โมระเดไคชาวยิวผู้นั่งอยู่ที่ประตูพระราชวัง ทำตามที่เจ้าเสนอมา อย่าให้ขาดแม้แต่สิ่งเดียว ฮามานจึงนำฉลองพระองค์ไปสวมให้แก่โมระเดไค ให้เขาขึ้นม้าทรงและจูงไปตามถนนหนทางในเมือง และร้องตะโกนว่า ผู้ที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องเชิดชู สมควรได้รับสิ่งนี้ หลังจากนั้นโมระเดไคก็กลับไปที่ประตูพระราชวัง ส่วนฮามานผลุนพลันกลับบ้าน คลุมศีรษะด้วยความทุกโศก และเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เสเรศผู้เป็นภรรยากับเพื่อนทุกคนฟัง บรรดาที่ปรึกษาและเสเรศภรรยาของเขากล่าวว่า เพราะเหตุที่มรเดคัยเป็นชาวยิว ดังนั้นการที่ท่านหมดอำนาจลงต่อหน้าเขา ท่านก็จะสู้เขาไม่ได้ แล้วท่าน จะต้องเป็นฝ่ายย่อยยับแน่นอน ขณะที่กำลังคุยเรื่องนี้กันอยู่ ขันทีของกษัตริย์ก็มาเร่งฮามานให้ไปยังงานเลี้ยงซึ่งเอสเธอร์ทรงจัดขึ้น พระธรรมเอสเธอร์บทที่เจ็ด ดังนั้นกษัตริย์และฮามานก็มาร่วมรับประทานอาหารกับพระนางเอสเธอร์ ขณะที่ผู้คนกำลังดื่มเหล้าองุ่นกันอยู่ในงานเลี้ยงวันที่สอง กษัตริย์ ตรัสถามพระนางอีกว่า ราชินีเอสเธอร์ เจ้าจะขอสิ่งใดหรือเราจะให้ เจ้าปรารถนาอะไรเราจะยกให้ แม้ถึงกึ่งราชสมบัติ ราชินีเอสเธอร์จึงทูลว่า ข้าแต่กษัตริย์ หากหม่อมฉันเป็นที่โปรดปราน และหากฝ่าพระบาทจะทรงกรุณา หม่อมฉันขอฝ่าพระบาททรงไว้ชีวิตหม่อมฉัน และหม่อมฉันปรารถนาให้ฝ่าพระบาท ไว้ชีวิตพี่น้องร่วมชาติของหม่อมฉันด้วย เพราะหม่อมฉันกับพี่น้องร่วมชาติถูกขายให้ถึงแก่ความพินาศย่อยยับ และถูกฆ่าล้างผลาญสิ้นชาติ หากเราเพียงแต่ถูกขายเป็นทาสชายหญิง หม่อมฉัน อาจจะทนนิ่งอยู่ เพราะความทุกข์ของเราเช่นนั้น ไม่เป็นเหตุอันควร ที่จะทำให้กษัตริย์ต้องรำคาญพระทัย กษัตริย์เซอร์ซิส ตรัสถามพระนางเอสเธอร์ว่า ผู้นั้นคือใคร คนที่บังอาจทำเช่นนั้นอยู่ที่ไหน เอสเธอร์กราบทูลว่า ฮามานคนชั่วนี่แหละเป็นศัตรูของเรา ฮามานตกใจกลัวมากต่อหน้ากษัตริย์และพระราชินี กษัตริย์ทรงผลุนผลันลุกขึ้นยืนด้วยพระพิโรธ ทิ้งเหล้าองุ่น และเสด็จเข้าไปในราชอุทยาน ขณะที่ฮามานวิงวอนขอชีวิตจากพระนางเอสเธอร์ เพราะรู้ตัวว่ากษัตริย์ได้ตัดสินชะตากรรมของเขาแล้ว ฮามาน หมอบกราบลงบนตั่ง ซึ่งพระนางเอสเธอร์กำลังเอนพระองค์อยู่ด้วยความสิ้นหวัง พอดีกับที่กษัตริย์เสด็จกลับจากราชอุทยานมายังบริเวณงานเลี้ยง กษัตริย์ตรัสว่า นี่มันจะขืนใจราชินี ในขณะที่พระนางอยู่กับเราในวังเลยเชียวหรือ เมื่อกษัตริย์ตรัสจบ ก็มีคนเอาผ้ามาคลุมหน้าฮามานไว้ แล้วขันทีฮารโบนา ซึ่งถวายงานรับใช้แด่กษัตริย์เข้ามาทูลว่า ขอเดชะ ฮามานเพิ่งสั่งให้สร้างตะแลงแกงสูงห้าสิบศอกในลานบ้าน เพื่อแขวนคอโมระเดคัย ผู้ที่มารายงานเพื่อช่วยกษัตริย์ กษัตริย์จึงตรัสว่า แขวนคอฮามานบนนั้นแหละ พวกเขาก็แขวนฮามานไว้บนตะแลงแกงที่เขาเตรียมไว้สำหรับโมระเดคัย แล้วพระพิโรธของกษัตริย์ก็สงบลง พระธรรมเอสเธอร์บทที่แปด ในวันนั้นเองกษัตริย์เซอร์ซิส ประทานทรัพย์สมบัติของฮามานศัตรูของชาวยิวแก่พระนางเอสเธอร์และโมรเดคัยมาเข้าเฝ้ากษัตริย์ เนื่องจากเอสเธอร์ได้กราบทูลว่าโมรเดคัยเกี่ยวข้องกับพระนางอย่างไร กษัตริย์ทรงถอดแหวนตราซึ่งริบคืนมาจากฮามานประทานแก่โมรเดคัย และเอสเธอร์ ทรงแต่งตั้งโมรเดคัยให้มีสิทธิ์เหนือทรัพย์สมบัติของฮามาน ขณะนั้นเอสเธอร์มาเข้าเฝ้ากษัตริย์อีกครั้งหนึ่ง หมอบลงแทบพระบาท และทูลวิงวอนด้วยน้ำพระเนตรไหล ให้กษัตริย์ทรงโปรดระงับแผนการร้ายต่อชาวยิวของฮามานชาวอากัก แล้วกษัตริย์ทรงยื่นคทาทองคำแก่เอสเธอร์ พระนาง จึงทรงยืนขึ้นต่อหน้าพระองค์ พระนางทูลว่า หากเป็นที่พอพระทัยของฝ่าพระบาท และหากฝ่าพระบาททรงโปรดปรานหม่อมฉัน และทรงเห็นควรที่จะกระทำสิ่งนี้ และถ้าฝ่าพระบาทพอพระทัยหม่อมฉัน ขอให้มีพระราชสารออกไปล้มล้างคำสั่งของฮามานบุตรฮัมเมดาธาชาวอากัก ที่วางแผนทำลายชาวยิวในทุกมณฑลของฝ่าพระบาท เพราะหม่อมฉันจะทนดูความหายนะของพี่น้องร่วมชาติและความย่อยยับของครอบครัวของหม่อมฉันได้อย่างไร กษัตริย์เซอร์ซิสจึงตรัสกับราชินีเอสเธอร์และโมรเดคัยชาวยิวว่า เราได้ยกทรัพย์สมบัติของฮามานให้เอสเธอร์แล้ว และเขาก็ถูกแขวนบนตะแลงแก่ง เพราะพยายามทำลายล้างชาวยิว บัดนี้จงร่างกฤษฎีกาอีกฉบับสำหรับชาวยิวทั้งปวงตามที่เจ้าเห็นดีที่สุด ลงนามของเราและประทับด้วยแหวนตรา เพราะกฤษฎีกาที่ลงนามกษัตริย์และประทับด้วยแหวนตราจะยกเลิกไม่ได้ บรรดาอาลักษณ์หลวงถูกเรียกตัวเข้ามาทันที ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิวัน ซึ่งเป็นเดือนที่สาม พวกเขาเขียนกฤษฎีกาตามคำสั่งทั้งหมดของโมรเดคัย ถึงชาวยิว เจ้าหน้าที่ ผู้ว่าการและขุนนางทั้งปวงของหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมณฑลจากอินเดียจดคูช โดยใช้ภาษาต่างๆของทุกเผ่าพันธุ์ทั่วจักรวรรดิ และถึงชาวยิวโดยใช้ภาษาของชาวยิวเองด้วย โมรเดคัย ร่างข้อความลงพระนามกษัตริย์เซอร์ซิส ประทับด้วยแหวนตรา และให้ผู้ส่งสารขี่ม้าพันดีของกษัตริย์ถือพระราชสารไป พระราชโองการนี้ อนุญาตให้ชาวยิวทุกเมืองมีสิทธิ์รวมตัวกันเพื่อปกป้องชีวิตและครอบครัวของตน ให้ข้าทำลายล้างกองกำลังติดอาวุธของชนชาติหรือมณฑลใดๆก็ตามที่จะมาโจมตีพวกเขา ผู้หญิงและลูกหลานของเขา และให้ยึดทรัพย์สมบัติของศัตรูเหล่านั้นได้ วันที่กำหนดไว้สำหรับชาวยิว ที่จะทำการนี้ทั่วทุกมณฑลของกษัตริย์เซอร์ซิส คือวันที่สิบสามเดือนอาดา ซึ่งเป็นเดือนที่สิบสอง ให้คัดลอกพระราชโองการนี้เป็นกฤษฎีกาสำหรับทุกมณฑล และประกาศแก่ประชาชนทุกเชื้อชาติ เพื่อชาวยิวจะได้เตรียมพร้อมสำหรับการแก้แค้นศัตรูในวันนั้น ผู้ส่งสารจึงขี่ม้าหลวงเร่งนำพระราชสารออกไปตามพระบัญชา และมีประกาศพระราชโองการนี้ในป้อมเมืองสุสา โมรเดคัยซึ่งสวมเครื่องยศสีน้ำเงินกับสีขาวพร้อมมงกุฎทองคำ และเสื้อคลุมผ้าลินินเนื้อดีสีม่วง ก็ทูลลาไปในเมืองสุสา มีการฉลองรื่นเริง นี่เป็นวาระแห่งความสุขและยินดี ความเปรมปรีและเกียรติของชาวยิว เมื่อพระราชโองการมาถึงทุกหัวเมืองทุกมณฑล ชาวยิวทั้งปวง เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและเปรมปรี มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองใหญ่โต มีคนเชื้อชาติอื่นมากมาย มาเข้าเป็นพวกยิวเพราะคล้ามกลัวชาวยิวอย่างจับใจ
พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่หก ครั้งนั้นเมื่อสาวกเพิ่มจำนวนขึ้น ชาวยิวผู้ถือธรรมเนียมกรีกบ่นไม่พอใจชาวยิวผู้ถือธรรมเนียมยิว เพราะแม่ม่ายในหมู่พวกตนถูกละเลยในการแจกจ่ายอาหารประจำวัน ดังนั้นอัครทูตทั้งสิบสองคนจึงเรียกสาวกทั้งปวงมาประชุมพร้อมหน้ากันและกล่าวว่า เป็นการไม่ถูกต้องที่เราจะละเลยพันธกิจแห่งพระวจนะของพระเจ้าเพื่อไปรับใช้ที่โต๊ะอาหาร พี่น้องทั้งหลายจงเลือกคนเจ็ดคนในพวกท่านซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าเต็มด้วยพระวิญญาณและสติปัญญา เราจะได้มอบความรับผิดชอบนี้แก่พวกเขา ส่วนเราจะได้เอาใจใส่ในการอธิษฐานและพันธกิจแห่งพระวจนะ ที่ประชุมทั้งหมดเห็นชอบกับข้อเสนอนี้จึงเลือกสเตเฟนชายผู้เปี่ยมด้วยความเชื่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พร้อมทั้งฟิลิป โปรโครัส นิคาโน ทิโมน ปาราเมนัส และนิโคลัสจากเมืองอันทิโอกซึ่งมาเข้าจารีตยิว พวกเขานำทั้งเจ็ดคนนี้มาหาอัครทูต อัครทูตก็อธิษฐานและวางมือให้ ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงแพร่ออกไป จำนวนสาวกในกรุงเยรูซาเล็มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมีปุโรหิตจำนวนมากมารับเชื่อ ฝ่ายสเตเฟนผู้เปี่ยมด้วยพระคุณและฤทธิเดชของพระเจ้า ได้ทำหมายสำคัญและปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่หลายอย่างในหมู่ประชาชน แต่ถูกต่อต้านโดยสมาชิกของธรรมศาลาแห่งทาสที่ได้รับอิสรภาพตามที่เขาเรียกกัน คือพวกยิวจากเมืองไซรีน เมืองอเล็กซานเดรีย ทั้งจากแคว้นซิลิเซียและเอเชีย คนเหล่านี้โต้เถียงกับสเตเฟน แต่ไม่สามารถเอาชนะสติปัญญาของเขา หรือพระวิญญาณผู้ตรัสผ่านเขา พวกเขาจึงลอบยุบางคนให้พูดว่า เราได้ยินสเตเฟนกล่าวลบหลู่โมเสสและพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาได้ปลุกปั่นประชาชน ตลอดจนเหล่าผู้อาวุโสและพวกธรรมาจารย์ให้ลุกฮือขึ้น พวกเขาจับสเตเฟนและนำตัวมาต่อหน้าสภาแซนเฮดริน พวกเขาสร้างพยานเท็จมาให้การว่า ชายคนนี้พูดลบหลู่สถานบริสุทธิ์และบทบัญญัติไม่หยุดเลย เพราะเราได้ยินเขาพูดว่า พระเยซูแห่งนาซาเรตนั้นจะทำลายสถานที่นี้และเปลี่ยนธรรมเนียมซึ่งโมเสสได้ให้สืบทอดมาจนถึงเรา คนทั้งปวงที่นั่งอยู่ในสภาแซนเฮดรินก็จ้องมองสเตเฟน เห็นใบหน้าของเขาเหมือนใบหน้าของทูตสวรรค์